ฝึกโยคะกับใจที่บ้านวันนี้เป็น โยคะสำหรับคนขี้เกียจเลยนะคะ ท่าในวันนี้คือสามารถทำได้บนเตียงจะพาทำวันนี้คือสามารถฝึกโยคะบนเตียงที่นิ่มได้นะคะ ปกติแล้วถ้า โยคะปกติแล้วถ้าทำบนเตียงนิ่มๆแล้วจะเกิด อันตรายได้นะคะ เช่นท่าแอ่นหลังหรือท่ากระต่ายพยายามหลีกเลี่ยงการทำนะคะ ท่าที่เอาศีรษะปักพื้นหรือเอาหัวชี้ฟ้า
ก็ไม่มีคุณภาพ เดี๋ยวเราจะมาทำท่าพวกนี้ก่อนนอนก็ได้นะคะ จะช่วยให้นอนหลับได้ดี หรือ ตื่นมาทำ ก่อนที่จะ ลุกขึ้นจากเตียงก็ได้จะได้เพิ่มความ กระปรี้กระเป๋าก็ได้นะคะ เอามือ ประมาณไหล่นะคะ ชันขาขึ้นมาระดับเข่าค่ะ ไขว้ไปค่ะ ถ้าสอดใต้น่องได้ก็สอดนะคะ แต่ถ้าสอดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าลึกๆหนึ่งที หายใจออก เราก็ลงมาข้างที่เราชันก่อนคือข้างขวาค่ะ ลงอย่างมีสติลงช้าๆนะคะ อันนี้จะคลายเมื่อยเอว คลายกล้ามเนื้อแถวๆบริเวณสี่ข้าง และกล้ามเนื้อหลังทั่วไปนะคะ บางคนเริ่มทำใหม่ๆไหล่จะลอยนะคะ พยายามกดไหล่ให้ติดพื้นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ติดจริงๆไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราได้กดแล้ว ถ้าเราพยายามเยอะจนเกินไป เราจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ การเล่นโยคะต้อง ฝึกแล้วสบาย เพราะว่าถ้าฝืนมากๆมันอาจจะงานงอกได้นะคะ ท่านี้แช่ได้ 5 นาทีได้เลยนะคะ หรือ 5-10 นาที 15 นาทีแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เอาที่เราสบายนะคะ เอาที่มันคลายนะคะ พอขึ้นมาเสร็จนะคะ ต่อไปลงไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อันนี้จะตึงคนละแบบนะคะ อันนี้จะตึงบริเวณขาแต่
ง่ายๆสำหรับสายขี้เกียจอย่างเราแค่นอนก็สามารถออกกำลังกายได้ ไม่ต้องแบบใช้พลังงานในการฮึดตัวเองขึ้นมาออกกำลังกายมากนักก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ อย่าลืม ส่งคลิป ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับใครนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้จอยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปอื่นๆต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ